เคยสังเกตไหมครับว่าเทคโนโลยีที่เราใช้กันทุกวันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือคอมพิวเตอร์ทำไมมันถึงได้ใช้งานง่ายดายซะเหลือเกิน คือเบื้องหลังความเรียบง่ายที่เห็นนี่แหละครับ มันคือการออกแบบที่ค่อยๆ พัฒนาสั่งสมกันมาเป็น สิบ สิบ ปีเลยนะ ใช่ครับ เราคลิก เราปัดนิ้ว เราพิมพ์ทำทุกอย่างไปแบบแทบจะไม่ต้องคิดเลยด้วยซ้ำแต่เอ๊ะ เคยลองหยุดคิดกันเล่นๆไหมครับว่าทำไมทุกอย่างมันถึงได้ไหลลื่นขนาดนี้ อะไรกันแน่ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความง่ายดายพวกนี้ วันนี้แหละครับ เราจะมาเล่าเรื่องราวของการที่เราสอนให้เครื่องจักรที่ดูซับซ้อนอย่างคอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถหันมาพูดภาษาเดียวกับเราได้ ซึ่งเป็นการเดินทางที่บอกเลยว่าเปลี่ยนโลกของเราไปตลอดกาลเลยครับ งั้นก่อนอื่น เรามาย้อนเวลากลับไปดูกันหน่อยดีกว่าครับว่า ในยุคแรกเริ่มเลยเนี่ย ตอนที่คอมพิวเตอร์ยังพูดกันคนละภาษากับเรา มันเป็นยังไง ลองดูภาพนี้สิครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือหน้าตาของคอมพิวเตอร์สมัยก่อน มีแต่ตัวหนังสือยึกยือบนพื้นหลังสีดำทึบๆ เวลาจะสั่งงานอะไรแต่ละทีนะ ต้องพิมพ์คำสั่งที่มันเฉพาะทางมากๆลงไป แล้วพอหันมาดูด้านขวาที่เราคุ้นเคยกันทุกวันนี้ โอ้โห ต่างกันคนละเรื่องเลยใช่ไหมล่ะครับ คือในยุคนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์มันทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือสำหรับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นจริง ๆ คนทั่วๆไปเนี่ยแทบจะใช้งานไม่ได้เลย เพราะมันเหมือนกับเราต้องไปเรียนภาษาใหม่ทั้งภาษาเลยอะครับ เพื่อที่จะคุยกับมันให้รู้เรื่อง แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปครับ เมื่อมีการปฏิวัติครั้งสำคัญเกิดขึ้น นั่นก็คือการมาถึงของสองคู่หู อย่างเมาส์และไอคอน ที่ทำให้คอมพิวเตอร์กลายเป็นของที่ทุกคนเข้าถึงได้ และนี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของการปฏิวัติที่ว่าเมาส์ตัวแรกของโลก คือมันเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ อาจจะดูเหมือนเอ่อกล่องไม้ธรรมดาธรรมดาก้อนหนึ่ง แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเจ้าสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ จะเปลี่ยนวิธีที่เราสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ไปตลอดกาลเลย แล้วที่น่าทึ่งก็คือ จากผลการทดสอบในยุคนั้นเนี่ย เขาพบว่าเมาส์มันไม่ใช่แค่ไอเดียเก๋ๆนะครับ แต่มันดีกว่าจริง ๆ ดูตัวเลขนี่สิครับ เมาส์มีอัตราความผิดพลาดต่ำที่สุดเลย เมื่อเทียบกับอุปกรณ์อื่น ๆ ในยุคนั้นอย่างปากกาแสง หรือจอยสติ๊ก คือมันพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าใช้งานง่ายกว่า และมีประสิทธิภาพมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย และอีกหนึ่งการปฏิวัติที่มาพร้อมกันเลยก็คือ การเปลี่ยนคำสั่งคอมพิวเตอร์ที่มันดูซับซ้อน ให้กลายเป็นรูปภาพง่าย ๆ ที่เราเรียกกันติดปากว่าไอคอนไงครับ คือจากที่ต้องมานั่งพิมพ์คำสั่งยาวๆ นะ ตอนนี้แค่เลื่อนเมาส์ไป คลิก จบเลย ไอสิ่งนี้แหละครับ ที่เราเรียกกันว่า Graphical User Interface หรือ GUI ซึ่งก็คือการใช้ภาพนี่แหละ มาเป็นตัวกลางสื่อสารระหว่างคนกับคอมพิวเตอร์ โอเค พอเรามีสุดยอดเครื่องมือแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้เทคโนโลยีเหล่านี้มันออกมาจากห้องแลบแล้วไปอยู่ในบ้านในออฟฟิศของคนทั่ว ๆ ไปได้ เส้นทางนี้ก็เริ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ครับ ที่บริษัท Xerox เปิดตัวคอมพิวเตอร์ชื่อ Alto ซึ่งเป็นเครื่องแรกเลยที่มี จี ยู ไอ จากนั้นปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง Xerox Star ก็ต่อยอดไอเดียเดสก์ท็อปออกมาขาย แต่จุดเปลี่ยนที่ทำให้มันบูมจริง ๆ เลยนะ คือปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ครับ ตอนที่ Microsoft Windows สามจุดศูนย์ ทำให้ จี ยู ไอ เนี่ยแพร่หลายไปในคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเป็นล้านๆเครื่องเลย แล้วก็ตอกย้ำความสำเร็จแบบสุดๆ ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ด้วย Windows เก้าสิบห้า ที่มาพร้อมกับปุ่ม Start และแถบ Taskbar ที่เราทุกคนคุ้นเคยกันดีจนถึงทุกวันนี้ และภาพนี้ก็อธิบายวิวัฒนาการได้ดีมากๆเลยครับ จาก Windows เก้าสิบห้า ในภาพซ้ายมาสู่ Windows สิบ ในปัจจุบัน จะเห็นเลยว่าแนวคิดพื้นฐานอย่างไอคอนหน้าต่างอะไรพวกนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ แต่มันถูกขัดเกลามาตลอดหลายสิบปี จนดูสะอาดตา และก็ทรงพลังมากขึ้นเรื่อยๆ พอเราเห็นภาพทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ทำให้เรากลับมาตั้งคำถามนะครับว่า แล้วสรุปว่าอะไรกันแน่คือหัวใจของการออกแบบที่ดี จริง ๆ แล้วเรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันมีชื่อเรียกทางวิชาการของมันด้วยนะครับ เขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และคอมพิวเตอร์ หรือ Human Computer Interaction ที่เรียกย่อๆว่า HCI นั่นแหละครับ พูดง่ายๆเลยนะ มันก็คือศาสตร์ที่ว่าด้วยการออกแบบเทคโนโลยียังไง ให้มันใช้งานได้ผลดี มีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำให้คนใช้รู้สึกดี รู้สึกพึงพอใจ ซึ่งหลักการสำคัญของการออกแบบที่ดีเนี่ย มันสรุปได้ไม่กี่ข้อเองครับ หนึ่ง เลยคือต้องเข้าใจความต้องการของคนใช้ ไม่ใช่ของคนสร้าง สอง คือต้องออกแบบให้มันสอดคล้องกันตลอด อย่างไอคอนรูปถังขยะก็ควรจะแปลว่าลบเสมอ ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา สาม ต้องเรียนรู้และจดจำง่าย เหมือนที่เราคลิกไอคอนแทนการจำโค้ดยากๆ สี่ คือต้องช่วยป้องกันความผิดพลาดของผู้ใช้ด้วย เช่นมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาถามก่อนว่า แน่ใจนะว่าจะลบ และข้อสุดท้ายคือต้องมีfeedback ที่ชัดเจน เช่นมีเสียงคลิก หรือไอคอนเปลี่ยนสีเวลาเรากด ทั้งหมดนี้แหละครับ คือเหตุผลที่ทำให้อุปกรณ์ต่างๆ ในชีวิตเรามันใช้ง่ายซะจนเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเราไปเลย และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ ในอนาคตข้างหน้าล่ะ เราจะมีวิธีสื่อสารกับเทคโนโลยีในรูปแบบไหนกันอีก จากการคลิกเมาส์มาสู่การสัมผัสหน้าจอ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นการสั่งงานด้วยเสียงแล้ว อืม แล้วต่อไปล่ะครับ มันจะเป็นโลกเสมือนจริงหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นอะไรที่ตอนนี้เรายังจินตนาการไปไม่ถึงเลยก็ได้ ก็น่าคิดนะครับ